เลย
ดันนิดนึงดันนิดนึงโอเค
หัวจะชูกูแล้ว
เสื้อแฟชั่นนะคะลูกค้า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกตัวประมาณ หก บาทค่ะตัวนี้แบรนด์แคนาดา ป้ายหลุด
อุ้ยใหม่นะ
แกะมันดิ
เนี่ยลูกค้า
ใครโทรมา
ใส่เข้าขึ้นมาทันทีเลยของใครอะ ชื่อใครวะ
ฝั่งนี้ก็เข้าฝั่งนู้นก็เข้า
นี่ลูกค้าลูกไม้ลูกไม้
จะกระตุกเอากระตุกแล้วมั้งนะ
ลูกไม้สวยๆเลยลูกค้า
กระตุกแล้วนะกระตุกแล้วใช่ไหม
โทรศัพท์ไม่รู้อยู่ไหนพี่ ผมหาโทรศัพท์ผมไม่เจอ
ลูกค้าลูกค้าโทรไลน์เข้ามาอย่าเพิ่งโทรนะคะ
แขวนไหมแขวนไหม แขวนนะ
แขวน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 
ขอรีก่อนนะลูกค้านะรีก่อนรีก่อนอุ้ย
แป๊บนึงนะคะมันมันจะกระตุกลูกค้าพักแชททิ้งไว้เลยนะ
สวยลูก นี่สวยมากเลยลูกค้า
เดี๋ยวมาแขวนด้วย
มันจะมีแบบโทรแบบโทรเฟซอะค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งโทรเฟซเนาะ
ลูกค้าสวย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะลูกค้าเสื้อแฟชั่นนะคะคละไซส์นะ คละไซส์เลยจ้ะ
ตกไปเท่าไหร่ห้าบาท
หกบาท
ถึงว่า หกบาท
ให้หกบาทเลยอะ
พี่
โอ้โหลีเนนนะลูกค้าลีเนนลีเนน
คนปัดโทรมาเลย
อย่าไปยุ่งกับเมียเขา
ลีเนนลีเนน
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท นี่มีเรื่องกันอยู่ก็
เนี่ยลูกค้า
นี่ลูกค้า หกบาท หกบาทจ้ะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทหกบาทหนักตะโกนว่ะ
จัดไป
ชีอินแขวนไปแขวนไป
แขวนก่อนแขวนก่อน
เนี่ยสวยๆเลยลูกค้าห้าบาทหกบาทสวยเป๊ะเลยลูกค้า
แฟชั่นมา
จ้า
เอ
จัดไป
ลงตลาดได้ขึ้นห้างได้กับงานเกรด
อจัดเลยลูกค้าเออ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
น่า
บาท ต้นทุนหกบาทเท่านั้น
ตายแล้วหกบาทลูกค้าไปคัดทำราคาก่อนลูกค้าเนี่ยคัดแยกเลย คุ้มมากลูกค้าคุ้ม
ใครวะเนี่ย
ถูกมาก ห้าบาทหกบาทลูกค้า
หกบาทพี่เอ๋ย
สวยอย่างกระดาว
เอาไปก่อนยังได้กำไรเลยครึ่งหนึ่ง
พี่เอ๋ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ารักมากนี่คอตตอน
อืม เนี่ยเรยอนลูกค้าดู สวยนะ
เออ
สวยนะ
มาค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทกับเสื้อแฟชั่นคลาสไซส์ค่ะตัวนี้งานแคนาดา ลูกค้ามันเหมือนแกล้งเรา
เนี่ยลูกค้า
มันพยายามเชื่อมต่อแล้ว
รอตั้งนานไม่มี
สวย
โหตั้งนานไม่โทร
ลูกค้าอย่าเพิ่งโทรรอแป๊บนึง
ขอรีวิวก่อนนะครับลูกค้ามีอะไรทักหาแอดมินได้นะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวโทร เดี๋ยวโทรหานะลูกค้ารอสักครู่นะคะ
นี่ดูตัวนี้ลูกค้าคอปลูกค้าสวยมากป้ายห้อยเลยลูกค้าป้ายห้อย
มีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับลูกค้าตอนนี้
แฟชั่นนะลูกค้านี่สะดุ้งค่ะ นี่คือตกตัวละหกบาทเท่านั้นลูกค้าทักหาแอดมินก่อนนะอย่าเพิ่งโทรแป๊บนึงนะคะ
เหยียบไปนะ เราช่วยช่วยแคว้นหน่อยนะเมื่อกี้
หนูไม่ได้ใช้เครื่องคอมนะคะอันนี้เป็นใช้มือถือไลฟ์สดเลย
สดๆเลยนะลูกค้า
ของจริงใช่
อื
ไม่มีการตกแต่งใดๆทั้งสิ้น
ไม่ได้ใช้แบบเครื่องคอมหรือใช้ไฟสตรงสตูใดๆนะลูกค้า อันนี้คือแบบว่าสดๆเลย แสงจริงอะไรจริง
โอ้ยแม่เสือสาวลูกค้าสวยไป
ตกตัวละหกบาทเท่านั้นนะลูกค้า สีแจ่มมาก ฮาวายค่ะ
หกบาทก็สวยได้ลูกค้า
หกบาทนี่
นี่
หกบาทก็ป้ายห้อยมาจ้ะ
ใช่ผ้าดีเลยนะ
พี่ไว้เลย
เนี่ยลูกค้าสวยเลยลูกค้ามีเดทมาหนึ่งตัว
ขาวซิมบ้ามี ขาวซิมบ้าหมดไหม
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วลูกสุดท้ายของเมื่อเช้า
ขาวซิมบ้านะ
เนี่ยลูกค้าดู
เอาซิมบ้าหมดแล้ว
สีแบบโอ้โห
ตอนนี้มีป้ายมีป้ายไหนปะตอนนี้มีป้ายไหนนะครับ
โอ้ลินิน อยู่ด้านสองพันเก้าค่ะกับป้ายเขียว
ดูนะนี่ลงนี่นี่ลูกค้าดู สวยเลยใหม่ด้วยลูกค้า
ป้ายอินซีเหลือง พี่ตาลีนินสวยจังเลยเมื่อกี้เนี่ย
สวยจังเลยไปแล้วแฟนนะ
นี่แขนกระดิ่งค่ะ
เออไปโชว์เนี่ยสวยลูกค้า
พันห้าเก้าสิบพี่เอ๋ย งานอย่างกับงานขึ้นห้าง
เนี่ย
งานเทียบราคาสองพันกว่าเลย
พันห้าเก้าสิบก็สวยได้ลูกค้าสวยเลยเนี่ย
โอ้พันห้าเก้าสิบ
ได
แกะผิดกระสอบปะเนี่ยยาย
้ ดูดิผิดเปล่า
เราแกะผิดกระสอบปะวะเนี่ย
โอ้โหเอาไปขายกี่ตัวก็ได้กำไรแล้วลูกค้าได้ทุนคืนแล้ว
ผ้าแก้วจ้ะ พี่จ๋าผ้าแก้วจ้ะผ้าแก้วผ้าโปร่งนะแบบนี้นะ
โอ้ ดูนี่ก่อนแขนตุ๊กตาลูกค้า
เอ้ยน่ารัก
ปาดไหลนิดนิดลูกค้าโอ้ยคะไป
งานคลาสไซส์รุ่นนี้มันจะไม่ออกเล็กมากนะคะ
น่าลูกค้าครั้งนั้นเขาบอกว่าปลายนี่ยังสวยมาก
ใช่
อันนี้สวยมากใช่
สวยจริงลูกค้าดู
ไม่อยากจะรีวิวหรอกจริงๆแล้วอ่ะ
เขาไปเขาไปเอาฝั่งอะไรมา
นี่เลนินค่ะ
เนี่ยลูกค้า
จัดไปสามอ่ะ
สวย
เมื่อวานลูกค้าเอาไปสามลูก
ใช่ป่ะคนนั้นคนนั้นแหละเขาบอก
ใช่ เขาชอบ
เขาชอบ
ดูลูกค้าดู
คือมาแล้วหมดเร็วนะคะ เหลือไม่กี่ลูกหรอก
เออไปแขวนเลย
ตัวนี้ลินินนะลูกค้า
แค่นี้นะ
ขายพันห้าเก้าสิบ
พันห้าเก้าสิบปาดไหลง่ายปาดไหลสวยออก
น่าจะเอา
แขวนไม่ได้ไง
นิดนิด
ต้องซื้อไม้แขวนพิเศษอีกปะเนี่ย
โอ้โหเลนินสวย
สวยมากลินินสวยมาก
ผ้าแก้วลูกค้าผ้าแก้วโอ้โห
ผ้าแก้วสวยเนาะ
สวยนะไปผ้าแก้วไป
มันจะไม่ออกเล็กมากนะคะลูกค้ารุ่นเนี้ย
สวย นี่ถ้าโดนแดดมากนะน่าจะร้อนถ้าไม่โดนไม่ร้อนเย็นเจี๊ยบ
นี่ลูกค้า สวยนะสวยค่ะ
แอดมิน
แอดมินอะไรอ่ะแอดมินขับรถไปรับลูกแล้ว
เอ็ดมินเมื่อวานมางอน
สองพันค่ะ
ตัวนี้สองเหรอ
สองพันค่ะ
แล้วมีอันมีป้ายอื่นไหม
สองพันเก้าค่ะ ข้างบนอินซีเหลืองไอตัวเล็กไปดูให้พี่โต้งหน่อยปะขาวอะขาวอินซีสีเหลืองปะไปชี้พี่โต้งดูหมดละ
ตัวตัวไหน
สนใจรับได้นะลูกค้านะทันรอบส่งนะวันนี้
เดี๋ยวเมื่อกี้ดู
ทันอยู่นะลูกค้านะพันห้าเก้าสิบ
พันห้าเก้าสิบลูกรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม
อ่า ดูรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้าพันห้าเก้าสิบเองลูกค้าโอ้โหดูลูกค้าดู
ขนาดขึ้นราคาแล้วอุ้ยอะไรวะเนี่ย
เนี่ย ผ้าดีมากลูกค้าฉ่ำหวานเลยเห็นไหมอืม
ฉ่ำ สะดุ้ง ตาเราขายผิดราคาหรือเปล่าวะเนี่ยมันกระสอบละสองพันกว่าปะวะเนี่ย
เนี่ย ใหม่จริงนะลูกค้านะ
ปักค่ะปัก คอตตอนปัก
เนี่ยลูกค้าดู
โอ้สวยสวยมาก
สวยๆทั้งนั้นเลยนะลูกค้านะ
นี่ลูกค้าคอตตอนปักน่ารักมาก
ดู ดูแขนดูแขนแขนแบบแขนสวยสวย
ตัวนี้คืออ่าแขนตุ๊กตานะคะระบายตรงนี้แล้วก็เป็นปัก
ใช่มีจำอืม
อ่าใส่มือเลย
สวยสวยสวย
ปักหมดเลยทั้งตัว ปักหมดเลย หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบไม่เอาเสียใจเลยนะไม่เอาเสียใจจริงๆค่ะหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหนูบอกเลยว่า
เนี่ยลูกค้าดูเนี่ยลูกค้าดู
มีไม่เยอะละงานผ้าขั้นเทพเลยนะหนูเอามาขายแบบว่า
เนี่ยสวยมากลูกค้าสวยจริง
ขายไม่มีกำไร
นะอันนี้ฝอันนี้ใส่
เออ
ขายเอา
เลย
ขายเอามันลูกค้า
สนุก ใช่
ขายเอาสนุก
ขายเอามันขายให้คนอื่นหมั่นไส้
ไปจัด ขายเอามัน
ขายแบบกลับบ้านไม่ได้
เออ
โดนรอบยิง
ไป กลับบ้านไม่ได้มีตังค์เติมน้ำมันไงคะขายแบบให้ฟรี
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบขายแบบ ให้ลูกค้าไปทำกำไรเลยจริงๆเพราะผ้าสวยมาก
เนี่ยลูกค้าดูลูกค้าดู
ขายยังไงให้เหมือนแจกขายอย่างนี้เลยค่ะผ้าสวยๆมาให้ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ คุ้มแน่นอนคุ้มแน่นอน
เจ็บคอพูด
เจ็บ
เนี่
เรื่องเจ็บคอ
คอ
ยใหม่ลูกค้า
ไม่มีไมค์ก็ตะเบง มีไมค์ก็ไม่ได้ยินเสียงเพลงเนาะเอาไงดีเอาแต่ใจจัง
เอาไงดี
อืม
โอ้ยสี
อื
แสบตูดเลยจ้า
มฮารุฮาราเลยลูกค้าดู
กระสอบรีวิวหรือกระสอบใหม่ครับ
ใส่ยังไงวะนะ ลูกค้าไขว้นะคะตัวนี้ไขว้แบบกิโมโน สวยมากยังไปไม่ถึงครึ่งเลยจะเต็มราวอยู่เลยยาย
ลูกค้าดู ลูกค้าดูดูสีสัน
มีใครรับรีวิวไหมครับลูกค้า
โอ้โหแขนกระดิ่งลูกค้า
เราจะต้องเสียใจเพราะว่าสวยมาก
อ่ะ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  ไปแขนกระดิ่ง
จะเต็มราวแล้วนะข้างหลังจะเต็มราวแล้วนะคะยังไปไม่ถึงครึ่งกระสอบเลย สงสัยต้องซื้อราวเพิ่มแล้วมั้ง
นี่
ลูกค้าเชิ้ตอย่างเงี้ยสวยนะคะเอาไปใส่คู่ขายคู่กับกางเกงสี่ห้าศูนย์นี่คือต้นทุนหกบาทเท่านั้น ต้นทุนหกบาทเท่านั้นนี่คือสวยนะเชิ้ตสวย
นี่ลูกค้าดูผ้าเด้ง
จับไมค์แขวนยังร่วงเลย
สะดุ้งค่ะ แทบไม่ไม่ต้องแขวนแล้วอะเพราะว่ามันสวยเยอะ
สวยนะนั่นน่ะ
ไมค์แขวนจะหมดแล้วนะจ้าพูด
อ่ะแล้วยายไว้พื้นอะเรา
เนี่ย
เรื่องเจ็บ
ก็ลืม
ลูกค้า
คอของดี
เนี่ยสวย
ของดีบอกเลยว่าของดีนี่แขนยาวอะค่ะไอ้ทำไมแขนเป็นอย่างเงี้ย
สวยสวยสวยแขนกระดิ่ง
แขนมันเว้าอย่างเงี้ยอ๋อ
นี่
นี่โอ้ตายหัวจะปวด
เนี่ยลูกค้าดู
เออ
พึบพับพึบพับไป
ไปค่ะ นี่คอจีนลูกค้าน่ารักมากมินิมอลก็มา
เออเออเออ เอาอันนี้ไปแขวน
นี่ข้างหลังเป็นแบบนี่เออ
แขนกุดมีลูกค้า
หกบาทไม่คิดมากเลยบอกเลยเอางานตัวสวยๆคัดขายคุ้มแน่นอนนี่หกบาทนะคะนี่ผ้าแก้วหลายตัวอยู่นะ
เหมือนแม่ค้าขายประชดครับป้ายนี้
ผ้าแก้วนะคะ
นี่ลูกค้าดู
ขายประชดจริง
นี่ สวยลูกค้าสวย ผ้าดีเลยแหละลูกค้า
ขายแบบจะเข้าหน้าฝนแล้วนี่ฮาวายกระดุมกระลาจ้ะ
อันนี้นานๆมาทีหนึ่งนะฮะของขาดนะฮะ
ชาติหนึ่งหนึ่งชาติมาที
นี่ลินินนะ
ขายให้ลูกค้าไปทำกำไรนะจะได้มาซื้อกันต่อนะลูกค้านะรับรองว่าคุ้มรับรองว่าถ้าพี่รับกระสอบป้ายนี้ไปพี่จะต้องมาถามหาว่ามาอีกเมื่อไหร่คะหนูมาอีกเมื่อไหร่
นี่
หมด
เออ
จ๊ะ
หมด
นี่ลูกค้า
แป๊บเดียวหมด มาเอารีวิววันนี้พรุ่งนี้หมดเชื่อเลยรีบเอาก่อนเลยรีบจองก่อนเลยจ้ะ
นี่
มาลินลินินอีกแล้ว
เหลือไม่เยอะแล้วนะครับลูกค้า
ลูกค้าลินินอีกแล้ว
เหลือไม่เยอะแล้วครับ
เหลือไม่เยอะหรอก
น่ารักน่ารัก
ว่าจะไม่รีละ
จมูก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 
คนแรงกระแสไม่ไหวอู้ชีฟองสวยจัง
นี่
เย็บกลแบนนะลูกค้านะ พันห้าเก้าสิบไม่ใช่ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะลูกค้าต้นทุนหกบาทงานเทพเลย
อืม อืม
นี่ปักเนี่ย อ่ะน่ารัก
มีรวมๆนะลูกค้านะแขนกุดแขนยาวลูกค้า
ผ้าสวย ลูกไม้
โอ้ยนี่สวย
สวยนะเนี่ยดูดูดูก่อนดูเวลาแขวนดูก่อนนี่
ใช่สิขึ้นราวแล้วสวยลูกค้างานเทพ
นี่ลูกค้านี่นี่ หน้าสั้นหลังยาวลูกค้าเลยหย่อนสวยมาก
น้องตาแอบดาวบุญเฉยนะ
เดี๋ยวเหรอ
ได้
หน้าสั้นหลังยาวนะลูกค้า
เอาหัวสันหลังยาว
น้องตาตายอีกแล้ว
ปักข้างล่างค่ะ
น้องตาคาดคาใจอะไรวะเนี่ย
เออ
หน้าสั้นหลังยาวนะ
ของพี่โดน นี่
นี่ลูกฟูกเอ้ยลูก
ลูกค้ารีบ อ่าลูกเอายังไงเอา
เอา ลูกไม้ลูกฟูกเฉยเลยเออ
เออ ชีฟองแขนยาวจ้ะ
ใจเย็น ใจเย็นได้กลับแล้ว
รีบไง
นี่
ว่าลูกฟูกกับลูกไม้
ยายตารีบ
เดี๋ยวได้กลับแล้ว
เออนี่ลูกค้าสวยสวยสวย
น้องตาไม่ต้องห่วงได้กลับแน่
สวยมากหกบาทลูกค้าหาที่ไหนได้ลูกค้านี
ตารีบยายตารีบ่
สวยเป๊ะ
ต้นทุนหกบาทเท่านั้นลูกรีวิวได้แค่หนึ่งคนจะส่งฟรีให้เฉพาะตัวรีวิวนะคะกระสอบใหม่มีไม่เยอะแล้วมีค่าจัดส่งนะคะลูกค้ามารับได้จัดส่งได้ทั่วประเทศเลย
เอ อ โอ้โหชีฟองชีฟองสวยมากไป อันนี้ขนมชั้นไป
บอกเลยนะของนี้มานานมาก
หกบาท ลูก
นี
นานๆมาทีหนึ่
รีวิว
่
ง
ลูกรีวิวได้คนเดียวเร็วเลย
ขนมชั้น มีที่ป่ะ
บอกให้นะ
อย่าช้านะหนูบอกก่อนเพราะว่า
ไม่มีคลองเลยคลองมานะยากมาก
ไม่มีของ สองเดือนได้มั้งตัวเนี้ยลินิน
หายาก
ลินิน
ยาย
นานๆมาที
ลินิน
แขวนไม่รู้เรื่องหรอกเอามา
หนึ่งนะ
เล่าให้ลูกค้าฟังเฉยๆว่าลินินจ้ะ เล่าเฉย
สองสามเดือนมาครั้งหนึ่ง
ลินินนะลูกค้าลินินนะจริงลินินจริง
ๆเออ เล่าเฉยๆว่าลินินแต่ไม่ต้องแขวนเนาะเพราะว่าแขวนก็ไม่สวยลูกค้าเพราะว่ามันจะไม่เห็นมันยับ
น่ารักน่ารัก
นี่
แขวนก็ยับนี่ชีฟองจ้ะ ผ้าเบาอุ้ยสบายจำนวน
อืม
พัน
เยอะค่ะ
เดี๋ยว
ห้าเก้าสิบเองลูกค้าพันห้าเก้าสิบเองรีบจัดเลยลูกค้า
ลูกค้า สองร้อยกว่าตัว หกบาทเจ็ดบาท
เออไป
ให้เจ็ดบาทอ่ะให้เจ็ดบาทก็ได้
นี่ห้าบาทหกบาทลูกค้าเอาอะไร
ค่าเทพ
เออสวยจัง
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบอ่ะลูกค้าลูกค้าลูกค้า ชีฟองจ้ะ
มันไม่มี
โอ้โหสีสันลูกค้าดู
หมุน
นี่ ไปสวย
นี่ค่ะ นี่ดู หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
ไปเลยนะลูก
นี่ลูกค้า ใหม่กิ๊บเลยใหม่มาก
ผ้าโคตรใหม่เลย รับรองว่าคุ้ม รับรองว่าถ้าพี่เอาไปลองพี่จะต้องมากลับมาถามหาหนูแน่นอนว่ามีอีกไหม
ไม่ต้องซักนะลูกค้านะรีดอย่างเดียวพอแล้วเนี่ยรีดอย่างเดียวพอแล้ว
จริง กลับมาถามหาแน่ ป้ายนี้มีอีกไหมคะ
เนี่ยลูกค้า ผ้ามันดีนี่มีปักมีเปิดลูกค้าสวย
ชัวร์ เอาหัวยายตาเป็นประกัน
เออโอเค
นี่ลินินลูกค้า
โอนเงินก็โอนเข้าบัญชีตานะโอเค
ไม่ดิอันนี้ลีจ้ะ ต้องเอาหัวลูกน้องเป็นประกันก่อน
นี่ อุ้ยใหม่ม
มันสวย จริงลูกค้า
นี่ลูกค้าดู
ยังไงวะเนี่ย
สวยจริงนะลูกค้าดูแขนตุ๊กตาเขาเนี่ย
ท็อป
ตลาดพี่ ตลาดพี่ทอดก่อนนะพี่
อ๋อเสื้อสาวอวบกีก้า
กสิกร
เฮ้ยเสื้อสาวอวบเชอรี่ห้าลูก
อุ้ยชุบ
แวนใช่ไหมพี่แวน
วางไว้หน่อยพี่
เสื้อสาวอวบเชอรี่ไปช่วยไอ้พาก่อนปะห้าลูก เสื้อสาวอวบเชอรี่ห้าลูกหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
อยู่ข้างนอกก็ได้ นี่ลูกค้าโอ้โหสวยมากไปแขวนเลยลูก
ซิลค่ะอุ้ย หกบาท
สวยเนาะ ดูไปเลย
หกบาท
โอ้โห คุ้มแล้วตัวเดียว ตัวนั้นคุ้มแล้ว
ที่ดูดูหกบาทงานแบบนี้ค่ะ งานแบบนี้ค่ะหกบาทเลย ที่จะขายยี่สิบบาทไม่ได้เชียวหรือนี่ ลินินสีเออเขาเรียกสีอะไรวะสีช็อกโกแลต
สีโอวัลตินเออ
ลินินสีช็อกโกแลต
นี่ปาดไหลแล้วมาแขวนไม่ได้
โอ้ยลินินตัวนี้สวยจัง
เนาะ ใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
อืม
ใหม่เหมือนยังไม่ได้ใส่นะตัวนั้นน่ะ
ใช่ไหมมันขึ้นเงาอ่ะเหมือนนี่ไงไม่ได้ใส่จริงด้วย
ใหม่เลยแขนอย่างนั้นอ่ะ ไม่ใส่นะดูเนื้อผ้า โอ้โหดูแขนก่อนนะลูกค้า
ลินินช็อกโกแลตลูกค้า
มองดูธรรมดาดูแขนก่อนนะแขนเป็น
สวยมาก
แขนสวย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบค่ะลูกค้ารับรองว่าคุ้มจริงๆงานนี้จะลงตลาดขึ้นห้างก็ได้หมดนะคะต้นทุนเพียงหกบาทเท่านั้นลูกรีวิวก็ส่งฟรีลูกใหม่ไม่ส่งฟรีให้แล้วนะของเหลือไม่เยอะนะคะวันนี้เอามาโชว์ล็อตใหม่ให้
มาปุ๊บไปปั๊บนะลูกค้านะมาปุ๊บไปปั๊บเลย
ลินินอีกแล้วพันห้าเก้าสิบลินินเยอะขนาดนี้
มาเร็วไปเร็วนะลูกค้านะมาเร็วไปเร็วนะ
อ้าวพี่ตามันหลุดไปแล้วอ่ะ อ้าวทำไมหลุดเดี๋ยวเดี๋ยว
มีลูกค้าโทรมา
อ๋อเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาหลุดเหรอ เพิ่งเมื่อกี้ใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่ต้องลุกไปเมื่อกี้
เอาเอาเอา
อ๋อแค่เมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเมื่อกี้
ไปเร็ว
ต่อไหม
ต่อเลย
งงมาก ต่อนะลูกค้าเมื่อกี้มันหลุดไปนะคะ อันนี้คือลีนินไลน์
มีสายเข้านะลูกค้านะ มีสายเข้ามันเลยหลุดนะ
ลูกค้าทักแอดมินก่อนนะแป๊บนึงนะคะหนูเอาเครื่อง
นี่ผ้าแก้วผ้าแก้วสวยมากลูกค้าผ้าแก้ว
โทรศัพท์ไลฟ์อ่ะ หลุดอีกป่ะพี่โต้งหลุดป่ะ ไม่หลุดใช่ไหม
ไม่หลุดแล้วครับ
ลินินโคตรสวย
นี่คลุมสีขาวลูกค้าอู้คลุมสวยมากเลยตัวนี้
เดี๋ยวโทรหานะครับลูกค้า
ยายลินิน
เออเอาไป โอ้ขาวตัวนี้สวย
สวยอ่ะ
สวยเลยเนี่ยตัวนี้คลุม
ใส่นิ้วคุณนายทันทีแต่เต็มราวแล้วนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทลูกค้าดู
ลีนินเยอะนะลูกค้าลีนินเยอะเลย นี่สวยๆเลยลูกค้าดู ผ้าดีมาก
กระสอบหนึ่งประมาณสองร้อยสามสิบตัวนะลูกค้าผ้าไม่หนานะคะผ้าไม่หนา
ผ้าบางๆลูกค้าใส่เย็นสบายเลยลูกค้า
เต็มราวเหรอ เต็มราวอีกแล้ว
พอแล้วเกาะเต็มก่อน อ้าวนี่สีชมพูลูกไม้นะลูกค้า
โอ้ยมันสวยไปหมดน่ะ
เนี่ยลูกค้า คุ้มมากลูกค้าหกบาทห้าบาทหกบาทลูกค้า
ห้าบาทหกบาท
ห้าบาทหกบาทเองลูกค้าคุ้มคุ้มคุ้ม
ไม่เอานี่งงเลยเพราะว่าผ้าใหม่จริง
ใช่ไม่กี่ตัวก็ได้ทุนคืนแล้วลูกค้าเนี่ยลีนินลีนินเขียว
ผ้าใหม่จริงค่ะลินินจ่ายตัวเลยรับรองคุ้ม
ลีนินเยอะมากอะลูกค้า กระสอบนี้ส่งฟรีนะจ๊ะราคาเบาๆแล้วส่งฟรีอีกต่างหากลูกค้าทันรอบส่งวันนี้นะลูกค้านะ
พี่โป้งโทรหาลูกค้าเรื่องกระสอบ
ทันจ้ะ
หรือลูกค้าจะมารับเองหน้าร้านได้เลยลูกค้าอยู่ใกล้ๆนะ
เหลือไม่เยอะแล้วนะจะหมดแล้วนะ
มาเร็วไปเร็วลูกค้า
รบกวนลูกค้ารับสายหน่อยนะครับ
ป้ายนี้นานๆมาเลยนะคะ
นานๆนะลูกค้านะไม่ค่อยได้มานะป้ายนี้นะนานๆมาครั้งหนึ่งนะ
นานๆเลยจริงๆนานมากเลยใครไม่เอานี่งง
ใช่ มาไม่เยอะนะลูกค้านะ เพราะราคามันเบาๆอ่ะลูกค้า
มาสิบกว่าลูกยี่สิบลูกได้มั้งลูกค้าแต่ละคน
ราคาเบามากลูกค้า
คว้ากันคนละสองสามลูกสองสามลูกนี่น่าจะไม่เหลือถึงสิบลูกหรอกพี่
เนี่ย สวยๆลูกค้า
แต่เปิดให้ดูเพราะว่า อยากให้ลูกค้าไปทำกำไรก่อนเนาะช่วงนี้
ให้ดูทุกตัวนะลูกค้าเห็นทุกตัวนะให้ดูทุกตัวเลย
เดี๋ยวมันจะติดวันหยุดยาวนะลูกค้าเผื่อจะเอาไปลงตลาดจะเอาไปลงห้างก่อนเนาะ
ได้หมดนะ
จะติดวันหยุดยาวอาทิตย์หน้านะคะวันพระใหญ่เนาะ
นี่ไพ่แก้ว
เนี่ยลูกค้าหกบาทพี่ดูแฟชั่นหกบาทแบบนี้ตัวนี้ป้ายแดงแคนาดานะคะ
ดูสิลูกค้าเนี่ยเนี่ยเก๋มากดูราคาแบบโอ้โห
อุ้ยลินินม่วงลูกค้าลินินม่วง ลินินม่วง
โอ้โหอันนี้ สวยมากฮารุฮารามากเอ้าแฟนลูก
เมื่อกี้ลินินน้ำตาลนี่ลินินน้องม่วงค่ะสวยสวยมาก หกบาทได้ลินินแบบว่าฉ่ำเลย ฉ่ำเลยจริงๆ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะลูกรีวิวส่งฟรีมีคนรับลูกรีวิวไหมเอ่ย เดี๋ยวมาตามตอนหลังกระสอบก็ไม่เหลือแล้วนะลูกค้านะ หนูบอกเลยว่าเขาสวยมาก
จะได้ส่งให้วันนี้เลยนะลูกค้านะเดี๋ยวรถมานะ
คุ้ม
เดี๋ยวรถออกนะ
คุ้มมาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ก็ตกนิดนึงนะใส่เข้าเยอะเลย ใส่เข้าเยอะเลย
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
สวัสดีครับ ครับที่ทำ
หนึ่งพัน
ลูกค้าโอ
วันนี้นะครับ
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
้ย
พอดีพี่จะให้ส่ง
จ้ะ
ตาย
ส่งขนส่งซุปเปอร์คิงก็คืออะไรครับส่งของครับ
แล้วส่งฟรีต่างหากนะลูกค้าราคาเบาๆนะ
ลูกชีฟองน่ารักมาก
โอ้ ย
ปลาล่ำปลาเหลือ
ราคาเบาๆแถมส่งฟรีลูกค้าประหยัดไปอีกร้อยสองร้อยเลยนะ
เอาอะไรมาไม่สวยลูกค้า
ได้สวยจริงสวยทุกตัว
เอ่อที่ล่าล่าสุดไปมันไม่ใช่ซุปเปอร์คิงไม่ใช่เหรอ
สวยตั้งแต่ยังไม่ตัดนนลูกค้า
เละ
สวยแต่ยังไม่ตัดกระสอบเลยนะ
ผ้าแก้ว หกบาทอะพี่เอ้ยเนี่ยงานแบบ
เนี่ยดูเนี่ยโอ้ย
ส่งเบอร์ให้ครับ
พระแก้วจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
มาปีข้างคาวค่ะ สวยมาก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท ไม่เอาไม่งง
กระสอบละสี่สิบห้ากิโลนะครับ กระสอบละหนึ่งพันเก้าร้อยเอ้ยหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบครับ
นะ คือขายพันเก้ายังได้เลยนะ
สวย
แต่ไม่ขาย
สวยจัด
ลูกค้าดูดูแขนดูแขนดูแขน
บอกเลยว่าไม่ขาย
สวยมากใหม่มาก
หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบนะลูกค้า
เอาแขวนตัวนี้ลูก
จริงๆอ่ะมันควรจะเป็นพันเก้าด้วยซ้ำลูกค้า
ใช่
ปกติพันเก้าร้อยเก้าสิบครับ
เอา
ตอนนี้
แต่ขายแบบ
มาจัดเฉยๆนะเอามาจัดเฉยๆก็พอ
ขายแบบอย่างเงี้ย
แม่ค้าจัดโปรประชด
เออ
ประชดไปเรื่อยๆ
สวยจริงอ่ะลูกค้าดูดิ
ไม่งั้นเขาจะรักเราขนาดนี้หรอพี่โต
เอาไปคัดทำราคาลูกค้าดูเนี่ยเอาเอาไปคัดทำเนี่ยได้แล้วได้ทุนคืนแล้วลูกค้า
รักน้องไม่น้อยแต่รักนานๆนะจ๊ะ ขายแบบนี้ล่ะ นี่ดูหวานเจี๊ยบ
นี่ลูกค้า
สนใจงานนี้ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ
ทักมาเลยเหลือไม่เยอะจ้ะ
เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
มาเร็วไปเร็วมาเร็วไปเร็ว
เชื่อเลยว่าพรุ่งนี้จะหมด
มาเร็วไปเร็วนะ
เอาไปขายนะ ลูกค้าจะติดวันหยุดยาวเอาไปขายนะจ๊ะ นี่อุ้ยลินินอีกแล้ว ลินินผสมเรยอนตัวนี้ ลินินลาย
สภาพผ้าสวยเกินราคาครับ
จริงผ้าดีอ่ะโอ้โหอันนี้เงาเลยนะเนี่ย
ผ้าคุ้มผ้าคุ้ม
อุ้ยดูดูตัวนี้เหมือนผ้าไหมเลยอ่ะ
นี่คือผ้าอะไรเนี่ยเรียกผ้า
เอาไปรีดแขวนได้เลยลูกค้า
โอ
อะไรอ่ะ
สภาพใหม่มาก
้ยผ้าอะไรอย่างเนี้ย
นี่ผ้าอะไรอ่ะ
เหมือนผ้าไหมเขาเรียกผ้าอะไรอ่ะ
ชีฟองจ้ะ
ก็ผ้าไหม
ผ้าผ้าตะกลาดเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ละ มวยแกสับเยอะอีกแล้ว
ผ้า
<laughs>
ผ้าอะไรอ่ะสวยจริงตัวนี้โอ้ยชอบเลย
ไม่พาก็อีกคนร้อยเปอร์เซ็นต์พี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์ แงะที่ cotton มาลูกค้าสวยลินินเยอะด้วยตัวนี้
นี่ สวยทุกตัวลูกค้าสวยทุกตัวจริงรู้จะเอาตัวไหนแฝนหรือแฝนหมดก็ไม่ไหว
ต้อง
แอด
อ่ะลูกค้า
รีบออกไม่ไหวแล้ว
แอดมินช่วยรับยอดหน่อยครับ ตอบไม่ทันเลย
เร็ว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 
เหลือไม่เยอะนะ
เร็วนะมาเร็วไปเร็วนะมาเร็วไปเร็วนะ
แอดมินอยู่ไหนจบยังหมดแล้วขอป้ายค่ะขอป้าย
ไปอยู่ขาเธอจ้าไปอยู่ขาเธอจ้า
ไปเลย ไปพาไปดูที่ลาวลูกค้า
ไป
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท ดู ตัวเล็กนี่
มา
นี่คือตกตัวประมาณหกบาทนะพี่นะได้งานขึ้นราวแบบนี้เลยนะ
สวยมากลูกค้าดู
ได้งานขึ้นราวแบบนี้เลยพี่ดู นี่คือลินินนะลูกค้าลินินคือหลายตัวเลยนี่คือลินินจ้ะ
สวยมากลูกค้าดู
รวมผ้าเลยนะคะตัวนี้เป็นป้ายแดงแคนาดานี่คือแค่บางส่วนนะ
ลูกค้าดู
เนี่ยขึ้นราวแล้วเป็นอย่างเงี้ยลูกค้าดูสวยมาก เนี่ยพี่ได้งานเทพแบบนี้เลยหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเอาอะไรมาไม่คุ้ม ต้นทุนตกประมาณตัวละหกบาทเท่านั้นนะคะนี่คือบางส่วนที่เราแขวนนะเต็มราวแล้วไม่แขวนไม่มีจบที่แค่นี้หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทอย่าตัดสินใจนานกระสอบก็เหลือไม่เยอะเหมือนกัน นี่ลินินที่พี่เห็นมันยับยับเนี่ยมันมันคือลินินได้ไหม
แล้วใหม่ด้วยใหม่กิ๊บเลยใหม่มากลูกค้าดู ใหม่มาก
สวยเอ้ยพี่ติวเตอร์มาเมื่อวานไม่ทันใช่ไหมพี่เอาตัวนี้ไปสวยฉ่ำแต่ตัวนี้คละไซส์นะเป็นคละไซส์ที่ไม่เล็กมากพี่ติวเตอร์ไปเลยแจ้งยอดแอดมินได้เลยนะคะ
เนี่ยลูกค้าดูนี่ก่อน
นี่ Ralph Lauren แจ้งยอดแอดมินได้เลยค่ะเดี๋ยวส่งให้วันนี้ทัน ทัน
ทันลูกค้ารถจะไม่ออกนะทัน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 
ตอนนั้นน้องชอบตัวนี้
เนี่ยดูนี่เอาดูนี่ดูนี่
น้องชอบ
โอ้เป๊ะ
เออ ดูเนี่ยน่ารัก
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
หกบาทพี่ ใครรับอีกบอกนะ กระสอบเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ งานเพิ่งมา
สวยมากลูกค้า
งานเพิ่งมานะคะ ตกตัวหกบาทเท่านั้น หมดยังรีวิวเนี่ย
ดูอีกหน่อยนึง
อยากจะโชว์แค่คร่าวๆหนูมันเยอะอะอยากอวดไปหมดเลยเพราะงานเขาสวย
สวยจริงลูกค้าสวยจริงสวยจริงการันตี
หกบาทนะลูกค้า
ใช่ประมาณนี้นะลูกค้าดูนี่เนี่ยลูกค้าดู
จบด้วยชุดนี้น่ารักมาก
ดูแขนเขา
detail ขนาด โอเค ป้ายแดงแคนาดาค่ะ ขอบคุณครับ